สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก คลิปนี้เป็นคลิปที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก อ่ะทีนี้เรามาดูการซ่อมนะ การซ่อมถ้าจะเอาทำแบบเดิมนะ เราจะต้องทำ แผ่นเหล็กตัวนี้ให้เป็นรูปตัว U เป็นรูปตัว U ออกมาแล้วก็พับขาสองข้างแล้วก็ยึด ยึดสกรูเข้าไปข้างในนะ ก็คือต้องเจียสกรูสองตัวนี้ออกมาแล้วก็ใช้สกรูยึดจากข้างในออกมาแล้วก็ล็อกไว้ อันนี้คือทำแบบเดิม แล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป นะ แล้วเขาจะมีสกรูตัวนี้ สกรูตัวนี้มันผุแล้ว ต้องหาสกรูแล้วก็ล็อกเข้าไป นะครับ วิธีที่หนึ่งนะ แต่เราว่าเราจะทำอีกวิธีหนึ่งคือขานี้เราจะไม่ยุ่งมัน เราจะเจียขานี้ออก นะ พอเจียขานี้ออกปุ๊บมันก็จะมีรูหนึ่งรูอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวนี้ออกแล้วก็ เอาสกรู จากข้างในนะ แล้วก็สกรู ขันจากข้างในออกมาอย่างนี้ แล้วก็มาแล้วก็มาล็อกตรงนี้ เอาแหวน แหวนน็อตอะล็อกตรงนี้ เนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้ ก็ได้นะ แต่มัน แต่มันจะไม่ตรงตรงเดิมของมันไง มันจะเป๋มาข้างนี้หน่อยนึง คิดว่าน่าจะใช้ได้ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวล็อกไม่ให้มันเคลื่อน เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ย จะได้ประมาณนี้ เนี่ย มันก็จะแน่น เดี๋ยวจะลองดูนะครับ ต้องใช้สว่านเจาะนะ เพราะว่าไม่รู้ทำไมมันแน่นมาก มันไม่หลุดเลยนะ มันต้องเจาะ อ่ะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะ คราวนี้เราจะไม่ยุ่งมันนะ เราจะเอาตัวนี้ออกตัวเดียว นะ ตัวนี้เอาไว้ล็อก เพราะถ้าไม่มีตัวนี้พอขันเสร็จแล้วนะ มันก็จะหมุนออกถูกไหมมันจะหมุน แต่ตอนนี้เรามีตัวนี้เป็นตัวล็อกมันจะไม่หมุนนะ แล้ววิธีคือมันเนื่องจากมันเป็นรีเวทอ่ะ มันเป็นรีเวทเราสามารถที่จะใช้สว่านเจาะได้เลย สว่านเจาะไม่ต้องเจียหรอกสว่านเจาะปุ๊บแล้วหลุดใช้ได้เลย นะครับ แล้วก็ไปซื้อตัวนี้มาสกรู เราซื้อมาทั้งชุดเลยนะ ส่งมาจากต่างประเทศ สามบาทชุดนี้นะ แต่แต่ทั้งหมดซื้อมา ยี่สิบ อันอ่ะ หกสิบ กว่าบาท อ่า เป็นสเตนเลสสามศูนย์สี่นะ หัวร่ม นี่ไง หัวร่มนี่คือหัวใหญ่ นะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เลย มันจะมีแหวน มีสปริงวอชเชอร์ แล้วก็มีน็อตล็อก ตัวนี้คือตัวสกรูนะ อ่า เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ นี่คือตรงนี้คือ สี่ มิลนะ ความความใหญ่มัน สี่ มิล ความยาว สามสิบห้า สามสิบห้า นี่ก็คือ สาม เซนครึ่ง สามสิบห้า มิลอ่ะ โอเค เราก็จะใส่ประกอบเลยนะ แล้วก็เอามานี้ นะ แล้วเราก็ใส่ตัวนี้ ทีนี้เราก็ใส่เข้าไป อย่างนี้ แล้วก็เอาแหวนใส่ เสร็จแล้วก็เอาสปริงวอชเชอร์อาจจะต้องใช้ คีมนะ เพราะว่า มันรูมันเล็ก ต้องดูว่ามันลงรูหรือเปล่า บางทีมันลงข้างๆ โอเค ลงรูแล้ว ทีนี้ก็ น็อตล็อก คือเนื่องจากว่ามันอยู่ในรูนะ เราจะต้องใช้คีมเสียบเข้าไปนะ เพื่อไม่ให้น็อตมันหมุนไง อะไรก็ได้ เป็น อะไรก็ได้เล็กๆอะเสียบเข้าไปกันหมุน เราถึงจะขันแน่นได้ อ่ะ เรียบร้อย นี่ไง นะ นี่สกรูตัวใหม่ อันนี้เป็นตัวล็อก เนี่ย บิดยังไงมันก็ไม่หมุน นี่ไง มันไม่มีหมุนเนี่ย เพราะมันมีตัวล็อกอยู่ นะ ก็คือขันให้มันแน่นที่สุดแค่นั้นเอง โอเคครับ ใช้ได้แล้ว
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ซี ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม
ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ